ไทย พี บี เอส ทีวีที่คุณวางใจ
เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
ในความคิดของสามเณรเองเด็กมีเรื่องน่าจะเป็นหาเรื่องคนอื่นคำว่ามีเรื่องอาจจะเป็นเรื่องอย่างอื่นก็ได้แต่ว่าในความคิดของคนทั่วไปอาจจะเป็นทำในสิ่งที่ไม่ดีครับ นำประโยชน์หรือว่าความรู้ที่สามเณรมีเนี่ยเอามาให้กับชุมชนได้รู้ให้สังคมได้รู้อันนี้คือเณรมีเรื่องครับ อำเภอเวียงแหงเป็นอำเภอที่อยู่ติดกับชายแดนมีผู้คนหรือเด็กต่างๆเนี่ยไร้สถานะแต่มีโอกาสที่จะเข้ามาศึกษาบวชเรียนในพระพุทธศาสนาและมีโอกาสได้สื่อสารกับคนในชุมชนเพื่อคลี่คลายปัญหาต่างๆโดยเฉพาะปัญหาเรื่องด้านเอดส์นะครับ เกี่ยวกับคนที่กำลังมองคนไร้สัญชาติอยู่เนี่ยคิดว่าเขาอาจจะมองเราไม่มีค่านะครับในทางสังคม แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการทำในสิ่งไหนเนี่ยอยากได้ในบางสิ่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเราต้องการแค่ความยอมรับเราต้องการความมีตัวตนแล้วก็ ให้ได้ที่ยอมรับแค่นั้นเองนะครับ
นะครับจากประเด็นอาทิตย์ที่แล้วนะครับเราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องปัญหา ในชีวิตของเยาวชนในชุมชนโรงเรียนในอำเภอเวียงแหงของเราใช่ไหมครับ
ในปัจจุบันนะครับเยาวชนส่วนมากเนี่ย มักจะขาดทักษะในการดำรงชีวิตของตนสามเณรนิกรพอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับอบายมุขที่เป็นทางเสื่อมทำให้คนในชุมชนของเราเนี่ยลุ่มหลงและทำให้การดำรงชีวิตผิดพลาดไปบ้างเนี่ยสามเณรนิกรพอจะรู้ เกี่ยวกับเรื่องอบายมุขเหล่านี้บ้างไหมครับ
ครับผมสำหรับในเรื่องนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องอบายมุขนะครับที่ ทำให้ ชีวิตของเยาวชนเนี่ยนะครับลุ่มหลงและก็ทำให้การดำรงชีวิตเนี่ยผิดพลาดไปนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องโรคติดต่อที่กำลังเป็นปัญหาอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
ในปัจจุบันซึ่งสามเณรเองได้เห็นแล้วก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องโรคเอดส์โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าความประมาทของเยาวชนเองนะครับที่ทำให้โรคติดต่อเนี่ย มาถึงตัวเราเพราะว่าเอดส์ที่ว่านี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีการป้องกันและรู้เท่ารู้ทันก็จะมีวิธีการป้องกันและการรักษามันนะครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรู้จักควบคุมจิตใจตนเองนั่นเองนะครับ
วิทยุที่สถานีวัดนี่ก็ได้ฟังจ้ะ
ก็มีหลายเรื่องเหมือนกันครับเนาะเรื่อง บางครั้งมันก็สอนเรื่องธรรมะ
ก็เคยฟังเจ้า โดยเฉพาะลูกสาวที่เมื่อคืนจะเปิดวิทยุฟังเพราะว่าป่อ จะต่อเอาเนี่ยเป็นสายแบตนี่ฮึ บางคนเปิ้นก็บ่มีเวลาดูทีวีเวลาเปิ้นไปสวนเปิ้นก็วิทยุไปตัวเปิ้นก็ได้ฟังเนาะเพลงก็ได้ฟังความรู้ก็ได้อะเจ้า
คุณพ่อนี่เป็นคนไทยใหญ่ครับ ส่วนคุณแม่เป็นคนไทย ก็ศึกษาชั้นประถมศึกษาเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพครับ แล้วก็โดยความตั้งใจของคุณโยมพ่อ คุณโยมพ่ออยากให้ มาที่เวียงแหง เพราะว่าอยากให้เรียนรู้ภาษาท้องถิ่น ภาษาไทยใหญ่ครับ ครับ เพราะว่าตอนอยู่กรุงเทพนี้ผม พูดภาษาไทยใหญ่ไม่ได้แล้วนะครับ
อ่าเกิดนี้เกิดที่อำเภอแหงแต่ว่าพ่อแม่เนี่ยมาจากพม่าครับ ตอนนี้ก็ยังครับเพราะว่ายังถืออ่าบัตรที่เขาเรียกว่า รอการรับการโอนสัญชาตินะครับเป็นเขาเรียกว่าบัตรเขียวขอบแดงฮะที่อำเภอแหง รู้สึกตัวเองก็อยากจะแบ่งเบาภาระของทางครอบครัวนะครับเพราะว่าไม่ไม่ใช่ว่าเป็นฐานะดีก็ยากจนครับ ก็เลยอาสามาบวชเรียน
เป็นคนพื้นเพของอำเภอเวียงแหงอยู่แล้ว พ่อเป็นคนเชียงดาว และแม่เป็นคนอำเภอเวียงแหง และตอนคือเกิดก็เกิดในอำเภอเวียงแหงเลยนะครับเหมือนว่าพ่อแม่แยกทางกันนะครับเหมือนกับว่ายายครับ อยากจะให้มาบวชเรียนอยู่แล้วครับ เพราะครอบครัวก็ ไม่มีตังอะไรนะครับ แล้วก็ได้มาบวชอยู่กับพระอาจารย์ครับ
เวียงแหงเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งติดกับชายแดนพม่า และประชากรในส่วนมากก็ จะเป็นไทยใหญ่เยอะ คนพื้นเมืองคนบ้านเนี่ยไม่มากเท่าไหร่ แล้วจะมีคนจีนกะเหรี่ยง ลีซอ แล้วก็มีเผ่าปะโอ ปะโอปะล่อง เพราะว่าเวียงแหงนี่จะอยู่แบบ ชนเผ่าหลายเผ่าสนปนเปื้อนกัน แต่ว่า อยู่ในลักษณะเวียงแหงเนี่ย เราอยู่กันหลายเผ่าก็จริง แต่เราอยู่กันแบบพี่แบบน้องกัน
ด้วยความที่อำเภอเวียงแหงเนี่ยเป็นอำเภอชายแดนแล้วก็ เดิมทีก็จะมีพบกับปัญหาก็คือเป็นเส้นทางลำเลียงยาเสพติดอันนี้เพราะฉะนั้นปัญหายาเสพติดในพื้นที่ก็จะมีอยู่โดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงก่อนหลายปีก่อนเนี่ยก็จะค่อนข้างถือว่ารุนแรง ส่วนหนึ่งปัญหาที่มันเกิดขึ้นอีกอันหนึ่งก็คือเนื่องจากว่าพี่น้องพอได้เรียนหนังสือขั้นประถมแล้วเด็กๆเยาวชนเนี่ยบางคนก็มีโอกาสได้ศึกษาต่อแต่ว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยมีโอกาสทางด้านการศึกษาก็ต้องออกไปทำงาน การออกไปทำงานในเมืองใหญ่เมืองเชียงใหม่กรุงเทพก็ดีเนี่ยกลับมาเนี่ยผลกระทบอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของโรค ต่างๆยกตัวอย่างเช่นโรคเอดส์มันก็เกิดขึ้นในสังคมปัญหาอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าความด้อยโอกาสและขาดโอกาสของเด็กๆชายขอบชายแดนเนี่ยเขาไม่ค่อยมีโอกาสได้รับโอกาสทางการศึกษาเหมือนกับคนอื่นๆเขา
นะสำหรับที่นี่ก็เป็นโรงเรียนที่สามเณรของเราได้ มาเรียนมาศึกษากันนะครับ โดยโรงเรียนเวียงแหงปริยัติศึกษานี้ก็สอนทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมนะครับ โดยทางโลกก็จะเป็นมัธยมทั้งตอนต้นแล้วก็ตอนปลาย ส่วนทางธรรมนี่ก็จะมีเป็นทั้งนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอก แล้วก็มีสายบาลีนะครับสำหรับผู้ที่สนใจด้วยนะครับ
เป็นสำนวน นะเป็นโวหาร
การ ก่อตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะฮะเริ่มต้นเมื่อ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยพระอาจารย์บวชเป็นสามเณร โดยหลวงพ่อพระครูกันตศีลานุยุตซึ่งหลวงพ่อท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอที่นี่และเป็นพระอาจารย์ของพระอาจารย์อีกทีหนึ่งเนี่ยได้เปิดเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมแต่ว่ายังไม่มีสายสามัญนะเพราะฉะนั้นรุ่นที่พระอาจารย์บวชเป็นสามเณรเนี่ยก็ต้องลงไปเรียนหนังสือในเมืองเชียงใหม่ พอเมื่อกลับมาแล้วเนี่ยก็มาเปิดโรงเรียนพระปริยัติธรรมที่มีสายสามัญก็คือเรียนสายสามัญควบคู่กับสายปริยัติธรรมไปด้วย ในปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง
พ่อแม่ของเราเป็นต้นเมื่อมีพ่อแม่แล้วก็จะมีอ๋อ
เพราะคนพื้นเมืองนี่เขามีที่เรียนกันเยอะอยู่แล้ว แต่ว่า พวกไทยใหญ่พวกชนกลุ่มน้อยเนี่ย ที่เรียนไม่มี
ในความจำเป็นถามว่าจำเป็นไหมเกี่ยวกับการศึกษานี้ จำเป็นมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีการศึกษาปุ๊บเนี่ย คนเขาจะไม่มองเราต่ำต้อยอีกต่อไปนะครับ อย่างเช่นคนที่ไร้สถานะทางทะเบียนอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการศึกษาสามารถเรียนได้สูงที่สุดเนี่ย เขาก็จะไม่มองเราต่ำเขาก็จะมองเราเป็นคนมีการศึกษา เขาอาจจะมองเราได้มีค่ามากกว่าเดิมครับ
ก็อาจจะสร้างความลำบากใจให้กับคนที่อพยพเข้ามาด้วยว่า ตัวตนเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ไม่ได้รับความเท่าเทียมกับคนอื่นไงครับก็รู้สึกอาจจะ มีน้อยๆใจบ้างหรือว่ารู้สึกคับแค้นใจตัวเองเนี่ยฮะ
โดยส่วนตัวของสามเณรถ้าเกิดว่าสามเณรไม่ได้เข้ามาในพระพุทธศาสนา ตัวของสามเณรเองอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ตนเองได้คิดจะทำเลยด้วยซ้ำนะครับ สิ่งที่สามเณรชอบที่สุดก็คือ การได้ออกมาพบปะผู้คนได้ช่วยเหลือผู้คนอะไรอย่างนี้นะครับ
พอพระอาจารย์เปิดโรงเรียนแล้วลูกเณรก็ได้รับโอกาสทางด้านการศึกษาเนี่ย แรกๆเขาก็สนใจเรื่องการเรียนเรื่องปัญหาในวัด แต่ว่าเมื่ออยู่ในสังคมและลูกเณรต้องออกเดินไปรับบิณฑบาตเนี่ยสิ่งที่เขาได้รับรู้และเขาเห็นและเป็นปัญหา เขาก็สนใจในเรื่องนั้นด้วยยกตัวอย่างเช่นคนที่ให้ข้าวบิณฑบาตกับลูกเณรบังเอิญว่าได้รับผลกระทบเช่นปัญหาเรื่องของโรคเอดส์ลูกเณรเมื่อเห็นเนี่ยเราก็มาคุยกันว่าสิ่งที่เราน่าจะช่วยได้ก็คือการที่จะเป็นที่พึ่งทางจิตใจของเขา แล้วก็การที่ให้ลูกเณรได้เห็นว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ใช่เป็นปัญหาเฉพาะกลุ่มเฉพาะคนแต่มันเป็นปัญหาในชุมชน มันเป็นปัญหาที่ลูกเณรเมื่อได้เรียนหนังสือในโรงเรียนก็น่าที่จะใช้โอกาสในส่วนที่เป็นคนที่อยู่ในวัดรับข้าวบิณฑบาตเขาแล้วก็จะช่วยเกื้อช่วยกูลช่วยหนุนช่วยเป็นที่พึ่งทางใจได้
วันนี้จะไปธรรมสัญจรที่วัดหนองกอกกันครับ ครับ คือถ้าไปคือจะไปคือให้ธรรมะเกี่ยวให้ธรรมะกับพ่อศีลแม่ศีลอะไรกันครับ แล้วก็วันนี้ก็จะไปฉายอะไรความรู้ให้กับ พ่อศีลแม่ศีลกันครับ
ไปธรรมสัญจรนี่ไปเฉพาะวันพระครับถ้าวันพระก็จะมีคนมานอนวัดเข้าวัดปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับก็จะได้เผยแผ่อะไรให้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับไปประจำทุกวันพระครับ คือตอนเป็นเด็กนะครับยังไม่ได้มาบวชก็รู้สึกว่าที่บ้านมี ญาตินะครับแต่เป็นญาติห่างๆซึ่งอยู่บ้านเดียวกันเขาติดเชื้อเอดส์ ก็ รู้สึกกลัวครับกลัวแล้วก็ไม่อยากเข้าใกล้เพราะว่า ตอนความรู้สึกตอนนั้นคือเหมือนกับรังเกียจ แต่ว่าหลังจากที่มาบวชแล้วรู้จักอาจารย์ลอเรนเขาก็อธิบายว่าโรคเอดส์เนี่ยอยู่ร่วมกันได้สัมผัสกันได้ไม่เป็นไรไม่ติดมันจะติดกันก็ต่อเมื่อเป็นบาดแผลหรือว่ามีเพศสัมพันธ์อะไรประมาณนี้ก็ รู้สึกปรับความเข้าใจถึงตอนนี้ก็ไม่รู้สึกอะไรรู้สึกเหมือนคนปกติก็อยู่ร่วมกันได้ครับ ได้เป็นคนจับ ยอกาเอดส์เมื่อก่อนว่าเมื่อก่อนนี่มันเป็นมียาตานตีให้คือ โรคเอดส์นี่มัน สำหรับวันนี้นะครับหลังจากที่หลวงพ่อเขาได้บรรยายไม่ว่าจะเป็นธรรมะที่เป็นธรรมะสำหรับคนเฒ่าคนแก่นะครับทางสำเร็จของเราก็ได้บรรยายเกี่ยวกับเรื่องโรคเอดส์เพื่อให้เขาไป บอกให้กับลูกหลานต่อๆไปครับ
จนบางทีนี่อาจจะมีคนพูดออกมาเลยว่า ระวังนะยุงไปกัดคนที่เป็นโรคเนี้ยแล้วมากัดเราอ่ะ อาจจะเป็นโรคเอดส์ได้เลยนะซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตอนนั้นอาจจะไม่มีความรู้ จึงทำให้คนสมัยก่อนนั้นหรือว่าแม้แต่กับผมเองสมัยก่อนก็กลัวเหมือนกันครับ
ตอนเด็กๆคือจะถูกอันที่เหมือนว่าพ่อแม่อบรมคือ ถ้าคนไม่ดีคือไม่ต้องเข้าใกล้แล้วก็คนที่แบบติดเชื้อโรคอะไรก็อย่าเข้าใกล้เพราะเดี๋ยวจะติดมาแล้วเป็นอะไรแต่จากที่เณรได้ความรู้จากที่ได้มาคือสามเณรก็ได้รู้แล้วว่าคือโรคเอดส์เป็นยังไงและสามารถป้องกันยังไงและเราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ
เราเป็นคนชายแดนด้วยเป็นเรื่องเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วคนที่ป่วยเป็นโรคนี้เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการแค่ยาเพื่อรักษาร่างกายของเขาอย่างเดียวเขายังต้องการยาที่รักษาจิตใจของเขาด้วยก็คือคนรอบตัวของเขาเนี่ยมาอยู่ข้างๆเขาคอย พูดคุยกับเขานะครับอย่างนี้ โดยความตั้งใจของสามเณรเนี่ยหลังจากที่ได้รับความรู้มาแล้วนะครับ แต่มันเป็นความรู้ที่อาจจะดูเหมือนเห็นแก่ตัว เพราะว่าความรู้มาลงที่เราปุ๊บมันก็หายไปเลย เหมือนกับน้ำที่มันไม่ไหลไปไหนเลย มันก็ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ที่ไหนได้นะครับ พวกผมจึงตั้งใจที่จะ ออกไปพูดคุยกับคนในชุมชน ให้เขารับรู้ว่าเออโลกนี้มันไม่ใช่อย่างที่พวกเราคิดนะ มันไม่ได้ติดกันง่ายๆ และสิ่งสำคัญคือเขาต้องการกำลังใจด้วย เราควรจะให้กำลังใจเขาเยอะๆ อะไรแบบนี้ครับ
ติดเชื้อมากับสามีนั่นแหละ ก็เลยอยู่แบบเนี้ยแหละ
อืม ก็ก็ได้เลวร้ายอย่างเราเราอยู่ใช้ชีวิตตามธรรมดาเหมือนคนปกติแล้วก็ถ้าหากว่าเขามีปัญหาเรื่องของใช้หรือว่าสิ่งอุปโภคบริโภคส่วนตัวถ้าหากว่าเรามีเราก็จัดจัด
พอพอมันมีอะไรก็มาอยู่
ส่งไปช่วยเขาได้อย่างเงี้ยครับ
จนกระทั่งระยะหนึ่งลูกเณรก็สนใจอีกว่า เออเราออกไปธรรมะสัญจรเนี่ยเราก็ไปเฉพาะช่วงเข้าพรรษาเราก็ไปตามโรงเรียนแล้วทีนี้มีชาวบ้านอยู่ตามหัวไร่ปลายนาจะทำอย่างไรเพราะตู้เราจะสื่อสารกับเขาได้อย่างไรพอชุมชนเขาตั้งสถานีวิทยุชุมชนเนี่ยก็บอกว่าพ่อตู้ครับพวกผมขออนุญาตเข้าไปจัดรายการวิทยุหน่อยได้ไหม อ่าแล้วก็เลยถามเขาว่าแล้วเธอเขาจะไปจัดเนี่ยจะใช้ชื่อรายการอะไรเขาก็บอกพวกผมปรึกษากันมาเรียบร้อยแล้วว่า อ่าพวกผมจะใช้ชื่อว่าสามเณรวัดพัฒนาชุมชน
ผมสามเณรกิติมณีปรีดา
กับผมสามเณรสิทธิพลสิตานนท์
วันนี้ก็เช่นเคยนะครับสำหรับรายการโรงเรียนเวียงแหงปริยัติศึกษา โรงเรียนวัดพัฒนาชุมชนที่จะได้มามอบธรรมะบรรณาการให้กับท่านผู้ฟังนะครับ
เราจะได้มา พูดคุยแล้วก็มอบธรรมะ เครื่องบรรณาเป็นบรรณาการเพื่อที่จะเป็นเครื่องหมายการดำรงชีวิตให้กับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาทั้งหลายที่รับฟังอยู่ตอนนี้นะครับ
ย้อนหมายสูงกับพ่อแม่พี่น้องใต้เฮากูก็กูก้น แต่เหลียวในเจ้าสางเฮาติเลยมาอุบ เกี่ยวกับธรรมะ ที่ที่จอยเฮาใน เจ้าชีวิตประจำวันของเฮา
อาทิตย์ที่แล้วนะครับที่เราได้อู้กันในเรื่องของ ปัญหาชีวิตของละอ่อนในอำเภอเวียงแหงของเฮานะครับก็ขอฝากถึงพ่อแม่พี่น้องที่กำลังย้ายให้ย้ายสวนอยู่ก็ดีนะครับที่กำลัง อยู่บ้านพักผ่อนอยู่ก็ดีนะครับถ้าหากว่าได้รับฟังรายการ โรงเรียนวัฒนาชุมชนของเฮาแล้วก็ขอให้เสียงนี้บอกกล่าวต่อไปถึงลูกๆหลานๆของเฮาที่กำลัง อยู่บ้านหรือว่าออกไปแอวออกไปเที่ยวนะครับบอกให้เปิ้นระมัดระวังเรื่องของการใช้รถใช้ราใช้ถนนตัวนะครับ
ครับสำหรับอาทิตย์นี้ สามเณรจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับ ซึ่งการป้องกันการติดเชื้อ เอช ไอ วี ที่ดีที่สุดเนี่ยคือการลดพฤติกรรมเสี่ยงต่อการ ติดเชื้อของโรคเอดส์นะครับติดเชื้อโรคเอดส์ เช่น การฉีดยาการใช้เข็มฉีดยาการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยหรือไม่ได้รับการป้องกัน หากเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้จะสามารถ ลดอัตราการติดเชื้อนะครับของประเทศไทยได้นะครับ
แหมอย่างหนึ่งที่ได้ผลดีแล้วก็เป็นที่ยอมรับกันก็คือการใช้ถุงยางอนามัยในการ มีเพศสัมพันธ์นะครับซึ่งจะ วิธีนี้นะครับจะลดปริมาณการติดเชื้อเนี่ย สามารถลดได้เยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันเป็นการป้องกันที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ
โอ้โห
สำหรับความพิเศษของสื่อวิทยุนะครับก็ รู้สึกว่ามันพิเศษตรงที่ถ้าหากว่าบ้านไหนเขามีวิทยุนะครับก็เปิดวิทยุปุ๊บก็เขามันคลื่นมันก็จะมาจับทันทีเลยก็จะรู้ว่าเป็นรายการ มีคนจัดอยู่เขาก็จะฟังนะครับแล้วก็สมัยปัจจุบันก็คือแค่โทรศัพท์ก็ฟังวิทยุได้อะไรเงี้ยครับ ครับสำหรับรายการโรงเรียนวัดพัฒนาชุมชนของเรานะครับก็ขอเบรกให้กับท่านผู้ฟัง ได้พักผ่อนหย่อนใจสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาอู้กันต่อในเรื่อง ของวิธีการป้องกันแล้วก็ ทักษะในการ หลีกเลี่ยงนะครับเรื่องของการติดเชื้อโรคเอดส์นี้นะครับ สำหรับการใช้ภาษาที่มันหลากหลายนะครับอย่างเช่นภาษาไทยบ้างภาษาไทยกลางภาษาไทยใหญ่แล้วก็ภาษากำเมืองนะครับเพราะว่าเหตุเหตุอันหนึ่งนะครับเพราะในอำเภอเวียงแหงเราเป็นอำเภอที่หลากหลายนะครับมีชนเผ่าที่หลากหลายก็ต้อง ใช้ภาษาที่มันหลากหลายยิ่งขึ้นนะครับเพื่อให้ง่ายแก่การเข้าใจทั้งผู้ฟังที่เป็น คนไทยใหญ่เองแล้วก็คนพื้นเมืองแล้วก็ คนไทยกลางซึ่งอยู่ในอำเภอเวียงแหงของเรานะครับก็ต้องใช้หลากหลายภาษาเพื่อความเข้าใจที่ง่ายขึ้นครับ ครับก็ได้จบไปนะครับสำหรับงานเพลงอ่าที่เราได้มอบให้กับท่านฟังไว้นะครับงานเพลงชื่องานเพลงว่าพุทธธรรมนะครับเป็นงานเพลงธรรมะดีๆอ่าที่มอบเพื่อก่อนที่จะอ่าร่ำลากันในช่วงนี้นะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการติดต่อนะครับจากมารดาสู่ทารกหรือว่าจากอ่าแม่สู่ลูกนะครับหลัง อ่าที่แม่
เป็น กำคาเดด้านนะว่าออกเมื่อไหร่ออก จะสั่งใครมาถามว่าในปานในต้องใกล้ในถ่อมวิทยุต้องใกล้ในถ่อมหยังครับท่านเนี่ย
เคยได้ถ่อมเออแม่ไม่เท่าใกล้นอนในถ่อมเออพี่ช่างอ่อนอุกก็ อย่าดึงอิดในเพิ่นมาอย่าไปไปเตนอนยำกันเปิ้นต้องกันไงโน่ ปืนลาดนั่นนั่นเขาก้มถ่อมเนาะไม่เท่าใกล้ช้อนมานะมีหลานคนจ้าก็
ท่านบอกว่า รายการของสามเณรเนี่ยมีประโยชน์ต่อท่านก็เพราะว่าท่านมีหลานชายคนหนึ่งรู้สึกเป็นห่วงแล้วก็อยากให้หลานชายตัวเองได้มีความรู้เรื่องโรคเอดส์นี้ที่ได้รับฟังมานะครับน้องเคยฟังรายการวิทยุของสามเณรก็ครับ
ใกล้ว่านั้นนั่นน่ะ เอ๊ะ
เคยเจ้า ก็เปิ้นก็อู้เกี่ยวกับอันการป้องกันยาเสพติดแล้วก็เรื่องเอดส์อะค่ะ มันก็รึความรู้นัก สามารถนำไปใช้ได้นักเจ้า
เอามีมีเลยครับมีเยอะเยอะเลยครับตรงนี้เนาะที่คือความรู้เพิ่มเติมอย่างเงี้ยเนาะความรู้ความรณรงค์อ่ะ
เสียงตามสายหรือว่าวิทยุโรงเรียนนะครับถ้าพักเที่ยงก็จะมีของรายการสามเณรเข้ามา ซึ่งความรู้ที่ได้รับก็ ค่อนข้างที่จะ แน่นนะครับ ก็เกี่ยวกับการนำหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ
สามเณรเหล่านี้เนี่ยพยายามพลิกตัวเองจากวิกฤตเนี่ยให้เป็นโอกาสและสร้างโอกาสเนี่ยให้เกิดการยอมรับนับถือในบทบาทของความเป็นสามเณรในชุมชนแม้ว่าเขาจะมีปมด้อยในหลายๆเรื่องแต่ว่าเรื่องของจิตอาสาเรื่องของเมตตาธรรมเรื่องของการทำงานเพื่อสังคมเพื่อคนอื่นนั้นเป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนควรที่จะมีและควรที่จะฝึกฝนพระอาจารย์คิดว่า มีค่ามากกว่าสถานะทางทะเบียนราษฎร์ก็คือการได้ยอมรับทางสถานะทางสังคมในแง่ของบทบาทของพระเณร
ก็ว่าเป็นนะครับก็คืออยากจะรู้ว่าป้อมพอจะมีทางป้องกันติดต่อทางกันทางบาดแผล
ถ้าจะถามว่า
แล้วก็
ที่เราทำไปเนี่ย
รู้สึกว่า
มันสามารถแก้ไข ปัญหาในชุมชนได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้สามเณรเองก็ไม่สามารถที่จะตอบได้นะครับ แต่ถ้าเราทำไปเนี่ยอย่างน้อยๆเลยก็ต้อง มีคนที่ได้รับข่าวสารเหล่านี้และนำไปเผยแพร่ให้กับคนที่เขารู้จักด้วย อันนี้ก็ น่าจะเป็นสิ่งที่ได้รับอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับสามเณรเองจึงไม่คิดว่าถ้ามันได้รับสิ่งเหล่านี้น้อยไปสามเณรก็ไม่ได้น้อยใจอะไรเลย แต่ว่าสามเณรคิดว่าสามเณรได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วล่ะครับ
ปะตังปานังนิพพานังปะระมังสุขังโอ
ไม่ไม่ได้หวังว่าให้ทุกคนทุกคนต้องรู้นะครับแต่ว่าถ้าหากเขาได้ฟังแล้วก็ต้องก็เป็นผลประโยชน์กับเขาเองแล้วก็เป็นผลประโยชน์กับคนรอบข้างของเขาเองเนี่ยครับแต่ก็ทำให้สามเณรเนี่ยมีความภูมิใจว่าเราได้ทำได้ทำแล้วเพื่อ เป็นประโยชน์ให้กับชุมชนนะครับ